ก็กล่าวสวัสดีพี่น้องท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กับอูอีกแล้วนะฮะโอ้วันนี้เรามาพาเอาตัวรอดกัน นะฮะ โอเค วันนี้เราก็จะ ชมดูบ้าน ของทุกคน สักแป๊บ นี่นะฮะบ้านแต่ละหลัง
บ้านนานยัง
นี่ เราจะแนะนำตัวเขาก่อน นะฮะ อะไรบ้านของเอ้ยอะไร
หนูย้ำว่าหนูไม่มา หนูบอกแล้วเมื่อวานเนี่ยแล้วว่าหนูไม่มา
โอ้เจ้าหมา ดูในกล่องสิโอ้ เฮ้ย ดูมันอัพอีกกูมา แนะนำ ตัว หน่อย ครับ เออ แอดพูด ครับ คุณภูมิสุภาพบ้านสวย ที่สุดในโลกนี้ ใครพูดวะ ใครพูดเอ่ย โค บิน เอ๊ะไม่ให้
ที่ ผอ.ประมวลนะครับได้เข้ามาประจำที่นะครับ ท่านใดได้รับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญนะครับเข้ามาประจำที่ได้นะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับ ทางนายก
โอเค
ได้มอบหมายให้
ผม
ท่านรองนายกนะครับมาเป็น
จะ
ประธานในการเปิดการฝึกอบรม
แนะนำ
ในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
ตัวนะ
โดยชุมชนนะครับ
ต่อ
การบินนะครับวันนี้ เราได้รับเกียรตินะครับจากวิทยากรสองท่านนะครับ
ตอน บิน
ซึ่งวิทยากรวันนี้ ประธานในการเปิด
เออไปกันไหนปะ
การอบรมในช่วงระหว่างนี้นะครับท่านรัฐมนตรีไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ให้มาลงชื่อลงทะเบียนก่อนนะครับก่อนที่จะรับการอบรมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ครับซึ่งการรับการอบรมวันนี้นะครับเราได้เชิญมาทั้งหมด
เป็นไร เฮ้ย
นะครับ
ไปชมบ้าน
52 คนนะครับ
พอเข้าเสร็จแล้วมาชมบ้านผม
ตอนนี้มาแล้วดูแล้วยังไม่ถึง
กากปะล่ะ
ครึ่งเลยนะครับ ยังไม่ถึงครึ่ง
เล่นได้
นะครับ คือของท่านอาจารย์
นี่ของ
บางอย่างก็จะมีงานเพื่อที่งานบุญใช่ไหม งานบุญ ตัวอะไรนะหมู่สองใช่ไหม งานบุญ หมู่สองหมู่แปด
เก็บของใส่ตัวก่อน
ช่วงนี้งานบวชเยอะนะครับ
จะมีคนมาขโมย
แล้ววันนี้ก็มีอบรมอพลอีกงานหนึ่งก็ยิ่งทำให้ลดลงไปอีกนะครับเพราะสมาชิกบางคนไม่เป็นอพล ก็ไปเปิดโครงการอบรมอพลอีกใช่ไหมนะครับแต่ส่วนเล็กไม่ได้อยู่นะ
ดินเอาเก็บ
ไปมาแล้วอ๋องั้นเดี๋ยวเชิญอพลมาด้านนี้เลยเพราะว่าเขาเปิดแล้ว นะครับ สมาชิกอบตแล้วก็ ผมก็จะไม่ครบนะครับก็ขอ
และ เอาเก็บของทำไมวะ
ประมาณครึ่งหนึ่งได้นะครับ เราก็ได้เชิญผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผอ.สนนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชนบางส่วนนะครับที่เราได้เชิญมานะครับเพื่อมาร่วมที่ประชุมนะครับ แน่นอนวันนี้นะครับก็เกียรติเนื่องมาจากว่ากำนันที่เรานะครับ
มาแนะ นำ
ได้ทำโครงการเกี่ยวเรื่องจังหวัด
ตัว หน่อย
สะอาดนะครับ นะครับ ทุกที่นะครับทุกที่ กับหน่วยงานนะครับ
อ้อยปวด
รวมถึงนะครับท่านตำบลด้วยนะครับที่จะต้องมี
ผมปวดหลัง
โครงการต่างๆ
อ้อ
ลดปริมาณขยะนะครับโดยการคัดแยกนะครับ
เออ
ให้ลดลงนะครับให้ลดลง
เออจะ
ให้ลดลง 5% นะครับนะครับโดยจะต้อง ทำให้เกิดเป็นมาตรฐานนะครับทั้งระบบนะครับ
ใส่ด้วย อืม
ในฐานะท้องถิ่นนะครับของเราเนี่ยอบต.บางเพชรเนี่ยก็ได้ทำ MOU นะครับทำ
<laughs>
MOU กับผู้ว่าราชการจังหวัดไปนะครับ เมื่อวันที่ 12 นะครับกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
เอาแอด
ทางนายกนะครับทางนายกอบจตำบลนะครับ
เลือกบ้านยัง
ก็ได้ไปเซ็น MOU นะครับ ร่วมกับผู้ว่านะครับแล้วก็ร่วมกับบ้านพี่จิ๋วเนี่ย
จะเลือกบ้านไหนดี เออ
ที่วิ่งแผนนะครับ
มีแต่คนสวยๆกัน ดีจ้า โอ้ เก็บตรงไหนเนี่ย บ้านอะไรก็ไม่รู้ หรือ เรียกว่า แบนแบนแบน
อยู่ในตู้ โทรกราบเลยโทรกราบ สมาชิก โทรกราบให้หน่อยที่ยังมาไม่มาให้ครบ
เดี๋ยว
นะครับ เพราะว่า
ตุ่ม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 
เดือนหนึ่ง ครับเดือนหนึ่งมาชุดหนึ่งนะครับหมู่สองมาคนหนึ่ง
ขอดูไป บ้าน
หมู่สองมาคนหนึ่ง
นะ
หมู่สาม
อะไรฮะ
นะครับ
ทำไมฮะ
หมู่สามหมู่สามก็
หมู่หกก็ประชุมแล้วสอง
ไม่ให้นะครับ หมู่สี่ หมู่สี่ แล้วก็
จงรัก
หมู่ห้า
จงอยู่
หมู่ห้าไม่มา หมู่หก
โอ้
ตัวน่ะตัวจริงอยู่ตรงเครื่องถ่ายตัวน่ะ
หมู่หกมาไหม จะมี นะครับสื่อมวลชน
นอนในบ้านตัวเองสิ
นะครับ 5 หมู่เจ็ด หมู่เจ็ดมา หกหนึ่ง หมู่แปดไม่มา หมู่เก้าหมู่เก้ามาไหม หมู่สี่ นะครับ
นี่ครับนอนครับ
ด้วยนะครับ หมู่เจ็ด หมู่เจ็ดมาดู นะครับ หมู่ที่มาด้วยนะครับ
ไม่ชอบ
หมู่11หมู่11นะครับ
อาจจะ
มาด้วย หมู่11ครับ
โอ้เย็น
หมู่ 12
อ่า
มี08นะ08มีผู้ช่วย08ไม่มี
เก็บของไม่ได้
นะครับ
เก๊ต้องถามไอ้อ้วนดิ077เนี่ยใช่เบอร์ไม่ใหญ่นเรศไหม
ครับเดี๋ยว หลังจากเสวนานะครับ แล้วก็ทางสจบุรีนะครับมาด้วยนะครับก็
แป๊บนะชื่อช่องชื่อ
จะเป็นการ เรื่องการก่อนะครับที่ คนที่ก่อนะครับ
บู
ใช่ไหม
ซา
ตำรวจนะครับ
ตา ลิ
ก็
บัน นะ
ในการ
ครับ
ก็ได้ ให้นะครับสำหรับ ที่ผ่านมานะครับ
บูมซาตาลิบันนะครับ
ก็ท่านใดนะครับที่มานะครับ
เราก็มีนะ
ติดต่อสมาคม
เออนะ
แต่ว่ามีปัญหา ให้
บูมซ่าตาลิบันจู้
ที่ และที่ผู้ใหญ่นะครับในการ เพื่อที่
ใช่ แล้วก็มี
ซึ่ง ประเทศนะครับเรา
อะไร น่าจะมีของในกล่อง
นะครับ
มีอะไร โอ้
ไหม
อะไรฮะ
รอบ
โอ้สิ
อบต
ขอเข้าบ้านหน่อยนะ
เพื่อได้ความรู้ในการที่ จัดการนะครับ การก็เราได้อยู่นะครับ
ไป
ใน
ดู
ที่เรามี
ได้
ที่นะครับ
เลย
แก้ไข
เรือจะเขียนสั่ง
การ
มัน
ของเลย
ด้วย
มี
เมื่ออบรมเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องมีการจัดตั้งคณะ
หัว
เดี๋ยวตอนเย็นเอาไปให้เดี๋ยววันจันทร์ไม่ได้มาส่ง
ไม้
คณะกรรมการชุดนี้นะครับ
ขีด
ประกอบไปด้วย ทางผู้
เนี่ย
ด้วย
ไปบอกเพิ่งเว้ยไปนั่นก็ได้สั่งไว้
กดติดตามด้วย
มีอยู่มั้งกระดาษม้วนใหญ่อะ
ผู้ที่
หน้า
สน
ห้องน้ำ
แล้ว
ทุก
ก็
คน
นะครับเมื่อเราตั้งคณะกรรมการเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมีการประกาศร่วมกันนะครับ
ไม่มีอะไรแล้วมี่น้ำยาห้องน้ำมีห้องน้ำ
ใช <laughs>
ที่อยู่ของที่อบตร่วมคอก นะครับ อำเภอจังหวัด อำเภอนะครับ อบตร่วมคอกเนี่ยเป็นอำเภอก็เป็นอบตที่
โอ้อ่านเยอะ
เรื่อง
อ่านป้ายด้วยห้ามทุบ
นะครับ
บ้านเราห้ามขโมยของเลย
ผู้ที่เราที่จัดตั้ง
ขอ
นะครับเป็นเรื่องของการ
ก็ ก่อนได้รับ
ไม่ใช่
ติด ไป ไม่ของ
ขั้นตอนก็จะเป็นประกาศ
เข้าเราจะถูก
ก็
ยิงตาย
นะครับ เป็น
มีล้างมือ ล้างมือ
โอเค อาจจะ วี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  ฮ่า คุกกี้ชมิดันบัตเตอร์ วี
ก็ ในการพิธีก็ดีกับผู้นะครับที่ได้ทำในเรื่องนี้เสร็จแล้วก็ เป็นการ
เราจะมาทดสอบการแจกของกัน
ที่
หมด
ที่
หมด หมด
เอาไปแช่ตู้ทีเนี่ยเอาไปแช่ช่องฟิตไว้มันจะได้
ครับครับครับ
นะครับก็คือเทศบาลตำบลศรีมาลัยนะครับ คือเทศบาลเนี่ยไม่มี
ไป พอเลิกเล่นได้สิ
เขาจะ
ยัง
ก็ขยับ ใกล้ๆขยะ
ไม่น่าใส่เลยชุดเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ร่วมกัน
ทำไม
อ๋อพรุ่งนี้
ไปทิ้งนะครับ
ใส่ชุดไหน
<laughs>
ใส่ได้นะเก็บตัวนี้ใส่ได้ไหม
ไม่ได้นะครับเพราะว่าจะทำให้เกิด
ของเพียบ เปิด เป้า แป๊บนึงค่ะ เอา โค้กไปแช่ก่อน เอ้ยเหม็น ฝน นี่ทุกคน